อืม วันนี้มาพูดถึงถึงเรื่องของวิกโตร์ Gyokeres นะฮะ อ๋อเรียบร้อย <laughs> อาจจะแบบว่าช้าหน่อยนะ ต้องขออภัย เอ่อไม่ได้พูดถึงข่าวการย้ายทีมนะ วันนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่า Gyokeres เนี่ยเขามีจุดเด่นยังไง จะเล่นยังไง แล้วก็ทีมจะต้องปรับ ยังไงถึงจะใช้เขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เอ่อ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนเนี่ย โอ้โห มันดูดีนะ เกมเมื่อวานนะ ถ้าใครได้ดูนะครับ กับ Villarreal เฮ้ย ไม่ธรรมดา เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ยิง มันไม่ได้โชว์อะไรมากมาย เพราะว่ายังเป็น เหมือนแมตช์ที่ อาร์เตต้าไม่ได้คาดหวังอะไร แค่ให้เขาได้ลงไปเล่น นะครับ แล้วก็ เหมือน เหมือนลองดูว่าถ้าเกิดไม่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าคือ Villarreal เขา เป็นทีมหนึ่งที่ดีเลยนะ เล่นเกมรับได้ดี แล้วก็แกะ pressing เนี่ย โอ้โห Arsenal พยายาม pressing ตรงกลาง คือ pressing ตั้งแต่แดนบนของของตัวเองเลยนะครับ แต่ Villarreal อ่ะโอ้โห ถือว่าครองบอลได้ดีครับ แกะ pressing ได้ง่ายมาก เอ่อ เรียกว่า มันมันมันมีจังหวะที่ Arsenal ตัดบอลได้ใน ตรงกลางสนามเนี่ยเยอะก็จริงนะครับ เยอะก็จริงแต่ว่ามันลูกที่ เอ่อ Villarreal แกะ pressing ได้เนี่ย บอลมัน มันไปถึงข้างหน้า แล้วก็มีโอกาสถึงขั้นว่าเออได้จบสกอร์อะไรเงี้ย คือ Arsenal ก็ได้เห็นแล้วนะว่าเออเวลาเจอทีมที่เขา นะมีไอเดียในการบุกดีๆเนี่ย Arsenal ก็มีช่องโหว่ในเรื่องของการเล่นเกมรับ อ่าแต่นี้ ในส่วนของเกมรุกล่ะเป็นยังไง เกมรุกเนี่ยเหมือนอ่าโอเคเราโยน Gyokeres ลงไปแต่ว่า ตรงกลางเรามีเมริโน่ <laughs> แล้วก็มี เอ่อ คือคือไม่ได้เน้นบุกไม่มียังไม่มีโอเดการ์ดอย่างนี้ดีกว่า ด้านซ้ายก็เป็นมาร์ติเนลลี่ด้านขวาเป็นบุกโยซาก้าแต่ว่า เราจะได้เห็นจังหวะที่ เอ่อ เชื่อมโยงกับ Gyokeres ไหมยังน้อยอยู่ นะครับทางฝั่งปีก ทั้งสองข้างกับ Gyokeres ก็ยังเชื่อมโยงกันน้อยแล้วก็ ยังไม่รู้จุดกันเอางี้ดีกว่า เวลาขึ้นเกมไปนะบุกโยซาก้าเลี้ยงไป สุดเส้นเปิดเข้ามาเนี่ย ก็ยังไม่ยังไม่ได้เป้า Gyokeres นะครับก็ยังแบบเหมือนเกมเนี้ยเป็นการทดลองแบบ แบบไม่เตรียมเออลองดูว่าอ่ะถ้าลองไม่เตรียมเนี่ย สัญชาตญาณนักเตะเป็นยังไงอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะครับเราได้เห็นแล้วว่า Gyokeres เองโอเคอาจไอ้ลูกแบบ tap in เข้าเนี่ยอาจจะยังต้องไปซ้อมกันครับเพราะว่า มันมันมันต้องใช้ความเข้าใจกันสูงแต่ว่า ถ้ามันเป็นลักษณะของเอ่อถ้าเขาได้บอลล่ะเออถ้าเขาได้บอลในกรอบหรือหน้ากรอบทำยังไง เอออันนี้ลูกเนี้ยเห็น มีบางลูกที่ Gyokeres พยายาม พาบอลเข้าไป ให้ลึกขึ้นแล้วก็มันมีเรื่องของการแตะหลบหนีอะไรเงี้ย ลากบอลเข้าไปเฮ้ยโห Gyokeres ทำได้ดี ภาพมันเหมือนตอนที่เขาอยู่กับสปอร์ติ้งเลย นะครับเพียงแต่ว่าโอเคเขา ในจังหวะที่เขาจะต้องยิงครับมันมันไม่ได้ยิง อะไรประมาณนี้แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นการกักกักไว้ซะก่อน เขาน่าจะมีกักกักไว้นิดหนึ่งไม่ให้มันดูโดดเด่นมาก <laughs> แล้วก็เหมือนอาร์เตต้าเองเขาก็ เออก็พอใจน่าจะพอใจแล้วน่าจะเห็นแล้วว่าเออ Gyokeres ทำอะไรได้บ้างแต่อาจจะต้องไปปรับกันสักนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้ลูกเก่งของเขาเลยนะครับ ลูกเก่งของวิกเตอร์ Gyokeres คืออะไรใช่ไหมเออต้อง ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับคลิปที่ Gyokeres เขา เล่นกับ Sporting Lisbon จะเห็นว่าเฮ้ยลูกยิงเขาก็ธรรมดามากๆนะ ธรรมดาจนแบบน่าเบื่อเลยเออลูกโหม่งก็มีน้อย นะครับไอ้ลูกหวือหวาแบบ โซโล่เดี่ยวอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากแต่ว่า เออสิ่งที่เขามีหนึ่งคือความเร็ว ความเร็วของนักเตะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คือมันเป็นความเร็วที่เร็วกว่า ปกติคือคนคนสูงขนาดเนี้ย เอ่อไม่น่าเร็วได้ขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ยเออถ้าเป็นถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆนะเขาเขาเร็ว มีความคล่องในระดับหนึ่งโอเคการครองบอลอาจจะไม่ได้มี skill เทพอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เอ่อเขาก็เป็นคนที่เล่นบอลง่ายๆชิงจังหวะเล่น ไม่ได้เล่นแบบว่า เอ่อเล่นลิงเล่นหลอกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาใช้แบบ เอ้ย โยกนิดนึงอ่าถ้าถ้าคู่แข่งหลงก็ไป หรือใช้วิธีการแตะไปเลย แตะหนีแล้วก็วิ่งตามเอาวิ่งกวดเอา นะครับซึ่ง เฮ้ย มันก็เป็นทางออกเขานะเพราะว่าคนเราอะมีความถนัดไม่เหมือนกันเขาอาจจะไม่ได้ถนัดเลี้ยงบอลติดเท้าอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ลูกที่เขาจะจำเป็นต้องพาบอลไปข้างหน้าหรือว่ากินแดนเข้าไปนะเพื่อ หาจังหวะในการยิงหรือเปิดอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ในทีมชาติเขาก็เป็นตัวแอสซิสต์นะ คอยเปิดให้กับอิซักตลอดนะครับ <laughs> เออแต่ว่า อ่ะ Gyokeres เนี่ยเขา พอเล่นให้กับเอ่อ Sporting Lisbon เนี่ย ลูกเก่งของเขาลูกหนึ่งเลยนะ ที่เรา เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้ต้องมาบอกเล่าให้ให้กันฟัง ก็คือ เขาเนี่ย เป็นคนที่ ยิงแบบไม่มองแล้วอะ คืออายุมัน ยี่สิบเจ็ด แล้ว มันผ่านเกมมาเยอะมาก ผ่านการลงเล่นมาเยอะมาก ผ่านการซ้อมมาเยอะมาก อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ ได้บอลมาปุ๊บ ยิงเลย ก้มไม่มองประตูแล้ว ก้มยิงเลย ระยะเนี่ยรู้แล้ว ความแรงกะเอาได้ ทิศทางเนี่ยคือเลือกไว้แล้วตั้งแต่ก่อนรับบอล เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ลองไปดูได้นะครับ เป็นนักเตะที่แบบว่า เฮ้ย พอ อย่างเช่นเวลาเราหันหลังให้กับกรอบเขตโทษอ่ะ ไอ้ หันหลังให้กับประตูอ่ะ พอเรารับบอลปุ๊บ เราก็ต้องพลิกมาดูเหลือบดูนิดนึงใช่ไหม อันนี้มันไม่เหลือบแล้ว เออ มันเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆ ลองไปดูได้ ลูกที่ยิงเข้าประตูอะ แบบ น่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ เท่าที่เห็นนะ เอาเท่าที่เราเห็นนะ รู้สึกว่า เฮ้ย พอมันรับบอลมาปุ๊บเนี่ย เออ มันไม่เงยหน้ามองประตูแล้วนะ มัน มันยิงเลย นะครับ ลูกไหนที่แบบพอก้มหน้าแล้วเห็นลูกบอล เอ่อ เวลาเรามองลูกบอลเนี่ย เราจะเห็น จากตัวเราไปถึงลูกบอล แล้วก็จากลูกบอลไปข้างหน้าอีกนิดนึง คือถ้า ในระยะเนี่ยไม่มีอะไรขวางกั้นระหว่างตัวเขากับลูกบอล แล้วก็ไม่มีอะไรขวางระหว่างลูกบอลกับข้างหน้าอีกนิดนึงเนี่ย เขายิงเลยนะ นี่คือข้อดีมาก คือตัดสินใจไวนะครับ ทำเลย เข้าไม่เข้าก็ช่างมันดิ นะ ยิงก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าซ้อมมาดีแล้วฝึกมา โอ้โห ฝึกมาเป็นสิบปีแล้วอะ เอาง่ายๆ สมมติ ต่อให้เล่นบอลก่อนอายุ ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน เออ สิบเจ็ด อะ เล่นบอลก่อนอายุ สิบเจ็ด อะ เรานับแค่ สิบเจ็ด พอ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด อะ สิบ ปีอะ ถ้าซ้อมมาอย่างเงี้ย มันรู้ระยะหมดแล้วนะครับ รู้แล้ว ต้องกะแรงยิงยังไง ต้องยิงมุม อ่า มุมซ้าย มุมขวา ต้อง ต้องวางเท้ายังไงเนี่ย คือมันซ้อมมันจนแบบ จนรู้แล้วนะครับ นี่ถ้าใครได้ดูแบบพวก การ์ตูนเรื่อง Blue Lock ใช่ไหม ของญี่ปุ่นนะครับ มังงะ โอ้โห มี มีนะ มีใน Netflix หรืออะไร ถ้าเป็นอนิเมะ มันจะมีนักเตะคนหนึ่งที่ชื่อบาโร เออ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ไอตัวที่แบบผมตั้งๆอ่ะ แล้ว แล้วว่าอยู่ทีมเดียวกับพระเอกแบบตอน <laughs> เออ ตอนที่เป็นกลุ่มเล็กอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่แบบมัน มันเก่ง คือมันรู้ระยะยิง รู้ขอบ รู้ศักยภาพตัวเอง แล้วเราก็ พัฒนาตัวเอง ขัดเกลาอาวุธนั้นน่ะ ให้มัน มันแน่นอนจริงๆ เออ เนี่ย วิกเตอร์ Gyokeres ก็เหมือนกันนะครับ เขา หลายลูกที่เห็นเลยนะ แม้กระทั่งแบบว่าหันหลังให้ประตู ปุ๊บ นะอาจจะมีโยกหลอกหรือว่า หมุน ทำเป็นหลอกก็จะเลี้ยงบอลต่อเข้าไปให้ สุดเส้นหลังหรืออะไรเงี้ย แต่แต่เขาก็จะหยุด ล็อกบอลหรือ turn กลับไปอีก เพื่อเปลี่ยนจุดยิงแล้วก็ยิงเลย แบบไม่มองประตูด้วย โอ้โหแบบ อันเนี้ยทึ่งเลย นะครับ หลายลูกที่เห็น แล้วก็ลูกที่แบบตัดสินใจยิงไวเนี่ย เรา เรารู้เลยว่า เฮ้ย เนี่ยเขาผ่านการซ้อมมาเยอะ แล้วก็ผ่านประสบการณ์ในการเล่นจริงมาเยอะ เขารู้ว่าทำแบบเนี้ย โอกาสที่จะได้ประตูมันมีสูงกว่า อืม เนี่ยคือเป็นประเด็นเลยว่า Arsenal จะ ทำให้เขา ก็เรียกอะไร เอาบอลไปให้ ใส่เท้าเขาในกรอบเขตโทษได้ยังไง เอ่อ โดยที่ ทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งกับ กองหลัง เพราะว่าโอเคถ้าเกิดอยู่ๆแบบจ่ายบอลเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งแหละ มันจะเป็นลักษณะของโดนลุม เซนเตอร์แบ็ก ในในนั้นน่ะอาจจะมีสักสองหรือสามคนก็แล้วแต่นะสองคนน่ะ มันต้องบังมิดอ่ะเออ แต่ทำยังไงถึงจะดึงตัวประกบ เออไม่ใช่ดึงประกบนี่ ดึงกองหลังคู่แข่งเนี่ยให้อยู่ห่าง ห่างจากกัน นะแล้วก็ทำให้ Gyokeres เนี่ย นะได้บอลในกรอบเขตโทษ เชื่อได้ว่าถ้ายัดบอลเข้าไปให้เขาเนี่ย มันต้องทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง อ่าอันนี้คือสิ่งที่ อันนี้ที่คิดนะที่คิดว่า Arsenal ต้องพัฒนาตรงนี้แหละ อืม แต่เราจะยังไม่เห็นในเกมอุ่นเครื่องนะครับเพราะว่า อาจจะเขาอาจจะยังไม่ได้โชว์อาจจะไม่โชว์ของหรืออาจจะ แค่ลอง แก้ไขปัญหาบางอย่างนะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ทางอาร์เตต้าแล้วกันเพราะว่า ไม่เราส่วนตัวเราไม่คิดละเรื่อง friendly match ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับแต่บางคนมีนะ <laughs> อย่างเห็น เห็นคอมเมนต์บางเพจบางอะไรเงี้ยเออแฟนบอล Arsenal ก็มีหลายกลุ่มอย่างนี้ดีกว่าเราก็เข้าใจเขานะบางคนก็แบบ เฮ้ยอยากเห็นแบบ อยากเห็นแล้วอ่ะอยากเห็นยิงอ่ะเออ แต่ใจเย็นๆใจเย็นมันยังไม่จะสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับเอาแมตช์อย่างเป็นทางการแมตช์เอ่อเปิดฤดูกาลดีกว่า เราจะได้เห็นนะหรือว่า เดี๋ยวมีเอมิเรตคัพอะไรเงี้ยเออลองลองดูในนั้นก่อนว่าเผื่อเขาจะ ปล่อยของอะไรออกมาบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆเอ่อเราเห็น Arsenal มีพัฒนาการในเรื่องของการ pressing ที่พัฒนาขึ้นนะ อ่าหลังจากที่มี Gyokeres เข้ามาก็ Gyokeres ก็มีความไว แล้วก็มีสามารถกดดัน ผู้รักษาประตูได้กดดันแนวรับคู่แข่งให้แบบ เออต้องระวังเขาอะ เราอาจจะต้องหา นักเตะปีก ซ้ายใหม่ <laughs> หรือเปล่านี้เราไม่รู้แต่มีข่าวกับเอเซ่นะครับโอเค อ่ะถามว่าคุ้มค่าไหมกับราคาที่จ่ายไป นะยังตอบไม่ได้นะเพราะยังผลงานมันยังไม่เกิด นะครับเดี๋ยวรอให้เกมจริงมันเกิดขึ้นก่อน แล้วก็ดูวิธีการเล่นของเขาแล้วก็ เชื่อว่านักเตะมีความมุ่งมุ่งมั่นอยู่แล้วนะ ไอ้เรื่องราคาที่จ่ายไปเนี่ยไม่น่าจะ ไม่น่าจะสูญเสียแบบเปล่าประโยชน์หรอกนะอย่างน้อยก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้าง <laughs> ก็ โชคดีนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะ เอาเรื่อง นักเตะคนอื่นๆมาพูดให้ฟังนะครับ อาจจะมีเรื่องของพวกเบนจามินเซสโก้ <laughs> อยากคุยเรื่องนี้มากนะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ